สวัสดีครับผมพบกับผมช่องเทศสเปิร์ม Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามา บิงโกยางนะครับ ยางที่เสียแล้วนะครับ145นะ เราจะขึ้นไป unique นะครับ มาดูกันว่าผมจะได้กี่เส้นนะครับ เดี๋ยวต้องข้ามขั้นแหละ ก่อนไปดูก็ฝาก sub ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ใครชอบก็ถูกใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ผมซื้อยางไว้11อันนะครับ ซื้อมาเลยนะครับ จริงๆรอสักครู่นะ เดี๋ยวผมซื้อใบบิงแป๊บหนึ่ง ควบคุมนะครับ ใครอยากบิงตามก็ระวังเกลือด้วยนะครับผม เตือนแล้วนะ ตัวนี้มีคนแนะนำให้ทำนะครับ ว่าบิงโกเซต145ให้ดูหน่อยนะ ก็เดี๋ยวจัดไปเลยนะครับ มาเกลือกันต่อนะ เดี๋ยวหาจุดใหม่กัน จุดเดิมมันเกลือเกินไปนะครับ เอาตรงนี้เลยแล้วกัน ตรงนี้แหละ ตรงกลางเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวผมไล่ใส่ยางกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา บิงทีเดียว จะง่ายดีนะครับ คลิปไม่ยาวมากนะครับตัวนี้ ช่วงนี้จะอยู่ในการบิงโก นิดนึงนะครับ จุดฟาร์มมันไม่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเอ็มไม่แพงนะครับ ผมก็เลยยังไม่ทำนะ แถมไปหาแล้วมันก็ไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มกับการไปวิ่งนะ อันดับแรกให้เราใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไพลินนะ ใครสำหรับใครมือใหม่อยากบิงนะครับ ก็ผมบอกไว้ก่อนก็คือมันจะมีโอกาสนะครับ โอกาสที่จะแตกเป็นหินผุพังนะครับ แต่ว่าหินผุพังเราก็ไปสามารถบิงโกต่อได้นะครับ แต่ว่าอัญมณีใช้เยอะนะครับ เนี่ยแตกแล้วอันหนึ่งโอ้โห ความเกลือมาแล้ว จริงๆมันไม่น่าจะแตกนะครับ ขึ้นแค่แลนะ เค็มปีใหม่ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันทีหลังนะ ผมขอลงไว้ก่อน เรามาลุ้นออฟนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมข้ามไป unique นะ ไม่เอา rare นะ เอา rare มาบิงต่อจริงๆมันก็ไปขายได้นะครับ สำหรับใครที่อยาก จะบิงขายนะครับ ก็แนะนำเลยขายเสาร์อาทิตย์นะครับ บิงไว้ แล้วก็เราไปขายเสาร์อาทิตย์ เงินก็ดีเหมือนกัน ตัวนี้ ก็ลงทุนสัก M กว่านะครับ ก็น่าจะได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เยอะมากแสนสองแสนนี่แหละ อยู่ที่ดวงเลยนะครับ ถ้าข้ามไป unique ได้ก็ ราคาก็จะดีดขึ้น วิธีหาเงินง่ายๆนะครับตัวนี้ เรายังไม่เห็นข้ามขั้นนะครับ เดี๋ยวต้องข้ามขั้นแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแตกมากี่อันนะครับ โอ้อันแรกก็แตกอัน2นะครับ แตก นี่นะครับ โอกาส 80% นะครับ ขึ้นจากยางเขียวนะ ยางเขียวไป ยางเหลืองนะครับ โอกาสแค่ 80% นะครับ 80-90 นี่แหละ เพราะว่าผมเหลือ8นะ ก็คิดอย่างละ10เลย ง่ายดี โอกาส 80% โอกาสติดนะครับ ของยาง ข้ามขั้นอันนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันตัวนี้ เดี๋ยวผมไปซื้อยางมาก่อน แต่แน่ๆเราได้ข้ามขั้นอันหนึ่งก็น่าจะ ขอให้ออฟดีๆถ้าออฟดีก็ได้กำไรนะครับ EP นี้เราไม่ต้องเกลือนะครับ ห้ามเกลืองดเกลือนะ EP นี้ รีบซื้อนะครับ8ใบนะครับ เดี๋ยวโหมันจะคุ้มไหมเนี่ย ใช้อย่างละ2เลยเหรอ เดี๋ยวเราใช้เพชรน้ำเงินนะครับ โอกาสแตกตัวนี้เดี๋ยวผมมาสรุปให้ดูนะครับว่า8อัน โอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะครับว่า จะติดเป็นยูนิคนะ ผมว่าโอกาสน่าจะน้อยแน่ๆแหละ ช่วงนี้ก็บิงโกพาจนนะครับ <laughs> ช่องผมอะ เดี๋ยวนะ เอาลงเพชรน้ำเงินไปให้หมดนะครับ เพราะเพชรน้ำเงินมันใช้แค่ก้อนเดียวนะครับ มันจะถูกกว่า ไพลินนะ แต่ก็ยังไม่บิงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บตกลงไพลินอีกทีหนึ่ง ใช้เปลืองมากเลยนะเนี่ย โหไม่มีตัวบิงนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย มันต้องติดแหละสักอัน มันเปลืองตรงที่ว่าเราอันนี้นะครับ เราใช้ทีละ2นะแตกอันนึงนะครับเมื่อกี้ แตกอีกแล้วนะ แตกนะครับ โอกาสขึ้นยากมากนะครับ ได้มาอันนึงนะครับ ได้มาอันที่2นะครับ ถามว่าคุ้มไหมกับการทำแบบนี้ก็ ไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นออฟกัน แตกนะครับ มาดูกัน อันแรกนะครับ อันแรกก็แตกนะ อัน2ก็แตก 3แตกนะครับ 4ก็แตกนะครับ 5แตก ได้มา2วงนะครับ โอกาสน่าจะ 20% ด้วยซ้ำ โอเค เดี๋ยวผมมารับยางนะครับ ได้มา3เส้นนะครับ ตัวนี้เราลงทุนไป น่าจะเกือบ 2M นะ แล้วมาลุ้นอันแรกเลยนะครับว่าได้อะไรบ้าง โอ้โห อย่างดีนะครับ ตัวนี้ถือว่าดีนะ ถือว่าดี แต่ว่าแรงเสียดทานไม่ได้นะครับ ออฟดีด้วย 50-50 เดี๋ยวมาดูราคากันนะครับ เทียบราคากันเลย แต่ว่าน่าจะมีราคานะครับ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ มันไม่ตันนะครับ นี่นะครับ ประมาณ 900,000 บาทนะครับ เราจะขายสัก 850,000 นะ ทีนี้ก็อันที่2นะครับ ไอ้นี่ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ ถือว่าแย่ ราคาไม่แรงมาก ราคา 250,000 ประมาณนี้แหละ อันนี้ น่าจะเท่าๆกันนะครับ น่าจะ 300,000 เนี่ย ประมาณนี้ ถือว่าเจ๊งตามระเบียบนะครับ ถือว่าเกลืออีกแล้ว EP นี้ก็ถือว่าได้3วงก็ยังดีนะ โอกาสมันก็เยอะนะครับ ถือว่าเยอะอยู่ สำหรับใครที่อยากลุ้นนะครับ ก็มาลองดูได้ แต่ EP นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย